สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety พี พี FCTP ทั่วทุกมุมโลก พี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็คือโอ๊ตจะทำคลิปนะครับ อยากให้ พี่ๆ เอฟ ซี ที่เคยมาไลฟ์สดโอ๊ตและแล้วแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจเนื้องานของโอ๊ตนะครับ คือโอ๊ตมีร้าน โกดังเก็บชุดเล็กๆนะครับ ที่ทาวน์เฮาส์สองชั้นในฝั่งตรงข้ามที่โอ๊ตพักอาศัยนะครับโอ๊ตอยู่ที่นี่นะครับมานานกว่า ยี่สิบ มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ อ่าตอนนั้นเรียนเย็บผ้าแล้วก็เริ่มมีชุดเก็บ นะครับพอพอเมื่อก่อนส่ง นางงามหัวโปกเข้าประกวดนะครับเวิร์นเวอร์กำลังค้นหาตัวเองอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ แต่ว่าในระหว่างนั้นก็รับงานนะครับ ตัดซื้อตัดขายตัดเช่านะครับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ส่งนางงามหัวโปกประกวดก็คือ สนุกดีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์แล้วได้เจอเจอเพื่อนๆนะครับอ่าหัวโปกคืออะไรหัวโปกก็คือ อ่า น้องๆนะครับที่ผมสั้น นะครับ อยู่ในราวๆสักสาวจีก็ประมาณสักมต้นมปลายที่ผมสั้นนะครับ เกรียนเนาะแล้วก็ อ่ามีความพร้อม ที่ในอนาคตอาจจะแต่งหญิงแปลงเพศผ่าตัดทำนมศัลยกรรม นะครับ และหรืออาจจะเปลี่ยนใจภายหลังก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคือมีลูกค้านะครับ มีลูกค้ามาคืนชุดนะครับ คือเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งคือโอก็ตัดชุดเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ตัดทีเดียวมากสุดก็ห้าชุด อ่าอันนี้เป็นชุดฝรั่งเศสที่เป็นชุดที่ คือหลายๆเซตหลายๆคอนเซปต์โอ๊ตก็จะมีอย่างละหลายๆชุด แต่นะครับ อธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจก็คือบางอย่างโอ๊ตมีเนื้อผ้าทรงรูปแบบไม่เหมือนกัน อ่าอย่างเช่นฝรั่งเศสนี่จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ละชุด นะครับทางเนื้อผ้าและน้ำหนักและลายใด ๆ เพราะเราไม่ได้ทำล็อตเดียวกันหลาย ในในพายเดียว สมมติว่าทำห้าชุดจริง แต่ก็ซื้อผ้าคนละร้านนะครับ มันก็เลยได้แบบที่แตกต่างกัน อันนี้ลูกค้ามาคืนชุดนะครับสองถุงใหญ่และสามถุง นะครับ เป็น ชุดหญิง ยี่สิบ ชุดนะครับ แล้วก็ชุดชายอีก สิบ ชุดนะครับ อ่า นี่ก็คือแม่โอ๊ตนะครับ ก็กำลังน่าจะกำลังจะเดินมาฝั่งนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวก็จะนำไปซักนะครับ อืม อุ้ยรำคาญ นี่นะครับก็คือ จำนวนนะครับ นอกเหนือจากที่จะซักชุด ฝรั่งเศสนี้ ยี่สิบ ชุดแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมีชุดอื่นๆอีกที่อยู่ที่ตะกร้านี้นะครับ ทยอยซักนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเครื่องจะพังนะครับ สำหรับห้องซักนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือเป็น เคาน์เตอร์เบาๆฮะ
เซนอู เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนหน้า
นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะ นะครับ หน้าร้านของโอ๊ตนะครับ ก็หุ่นที่ว่างหนึ่งตัวนี้ก็คือมีคน นะครับ เช่าไปแล้วนะครับ ก็คือมีด้านในอีกแล้วก็ชั้นสอง นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านเช่าชุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้โอ๊ตด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ